ขอเสียงปรบมือให้กับน้องนุกธนดล
พอดีว่าตื่นเต้นนิดนึงครับคณะกรรมการ
ครับสุดยอดมากเลยนะครับน้องนุกธนดลจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับครับพี่ ครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับพอดีผมผม
ได้ร้องออกไปแล้วนะครับ
แบก แบกรับ แบกรับ อะไรหลายๆอย่าง คือ ในความในความจริงชีวิตผมมันต้องมันมันต้องได้
ครับ
คือมันบังคับแล้ว มาเวทีนี้มันต้องต้องได้เงินไปไปช่วยครอบครัว
ต้องได้แชมป์แล้ว
ครับผม
วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับจัดได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทแล้วก็เซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่ายสิงห์มิวสิกนะครับวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับฮะ
ครับ เมื่อผมตื่นเต้นนะครับเมื่อกี้อย่าอย่าหักคะแนนผมนะผม
ครับ
ตื่นเต้นครับ
คณะกรรมการเรามืออาชีพครับ
จริง ผม
มืออาชีพมืออาชีพ
ผมตื่นเต้นผมสั่นแล้วผมผมก็ร้องผิดด้วย
อ๋อร้องผิดด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ครับผมผมกลัวโดนหักคะแนน
เต็มที่เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว อ่ะและท่านแรกเลยกันอาจารย์สมศรีนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ครูมีสิ่งที่อยากบอกนุกนะ คือในการใช้ท่าทางในการประกอบเพลงเนี่ย นุกยังเกร็งๆอยู่ นะ นี่คือสิ่งที่ต้องปรับ ไม่ธรรมชาติ แล้วก็ยังลุกลี้ลุกลนกับการพะวงว่าเนื้อเนื้อเพลงที่นุกร้องเนี่ย ว่าจะออกไปยังไงหรือยังไงยังพะวงอยู่
ครับครับ
ครูเข้าใจครูเข้าใจในจุดนี้ว่านุกอาจจะยังไม่เคยผ่านสนามการร้องเพลงมามากนัก นี่คือสิ่งที่ครูอยากฝากนะอ้าวครูมีสิ่งดีอยากบอกนุกคือน้ำเสียงดีมีอนาคตที่สดใส ให้ก้าวไกลใช้หนี้พ่อเถอะพ่อคุณนี่คือที่ครูอยากจะให้มอบให้กับนุกโชคดีครับ
ขอบคุณครับครูครับ